นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> แค่มารดน้ำผัก แค่มารดน้ำผักนะคะ นี่ดู ได้หน่อไม้ฝรั่งไปเป็นกิโลเลย <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 11:30 น.นะคะเพื่อนๆ อากาศอยู่ที่ 20 องศา เดี๋ยวจะพา FC เข้าสวนไปรดน้ำผัก <laughs> ตอนบ่าย 3ยายจะไปฉีดวัคซีนเนาะก็เดี๋ยวไปรด เมื่อวานรดแล้วแหละฝนไล่ รดตอนทุ่มกว่าๆฝนไล่เข้าบ้าน ฝนตกมานิดเดียวไม่พอเปียกเนาะ นี่ต้นพริกยาย ยายจะเอาไปปลูกแต่ก็รอก่อนอากาศคือแดดมันร้อนไง ถอนมาใส่แช่น้ำไว้อันนี้พริกสเปนดูที่มันออกลูกในบ้านนะเนี่ยออกดอกแล้วนี่ อันนี้ถอนไว้ได้หลายวันแล้วแหละ ส่วนอันนี้พริก ของไทยเราเนี่ย เอามาไว้ให้แบบครึ่งแดดครึ่งอะไรก่อนเพื่อที่จะให้เขา ไอ้นั่นอากาศได้แต่ช่วงนี้มันเป็นอากาศเมืองไทยเนี่ย 2-3 วันที่ยายถอนมาเนี่ยเพราะว่า อากาศมัน20กว่าองศาเนาะเพื่อนๆมัน24 28วันนี้สูงสุดก็24เนาะแต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเหลือไม่ถึง20ยายก็เลยเอาทิ้งไว้ให้เขาแบบสัก 3-4 วันก่อนให้เขา เข้ากับอากาศข้างนอกแล้วจะลองเอาไปปลูก ดูครึ่งหนึ่งก่อนถ้ามันไม่รอดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีต้นกล้าเหลืออยู่เยอะเนาะนั่นแหละ ไปเดี๋ยวจะพาไปรดน้ำ พาไปรด พาไปดูสวน <laughs> อากาศดีดี เดี๋ยว ตอนบ่ายๆจะไปฉีดโควิดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันเพื่อนๆฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน เอาเดินมาลืมรถลืมเปิดน้ำ ลืมเปิดก็ถ่ายคลิปไว้ FC ดูก่อนเนี่ยตรงนี้ดูเฮ้ยนี่หอมยายมาลงไว้มันขึ้นแล้วนี่ เห็นไหมต้องคอยระวังต้นหอม ยายมาไว้ในซอกของไอเนี้ย เพราะหอมมันค้างปีได้เนาะ ก็เลยมาไว้แถวแถวต้น <laughs> เนี่ยถ้ายายปลูกแถวแบบอย่างนี้อย่างนี้นะ แฟนยายไถดินมันก็ไปหมดปีหน้าเหมือนต้นหอมในร่องอันนี้มันเขาบอกว่าต้นหอมกินใบเดี๋ยวรอดูก่อน มันคนละอย่างกันกับอันนู้นหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่หอมแดงเพื่อนๆหอมแดง นี่ขึ้นเยอะเลย เนาะ หอมอันนู้นมันแข็งอะที่ยายปลูกในสวนน่ะนะตัวใหญ่ที่ยายเคยเก็บกิน นี่นะ เห็นไหมอันนี้ยายก็มาปลูกไว้ในร่องสตรอเบอรี่เพราะว่า เวลา พรวนดินมันจะ ไม่ไปด้วยไง แต่ดอกมันอร่อยนะเพื่อนๆดอกมันก็เหมือนดอกหอมบ้านเราเลยในยายจะไปเก็บไปผัดกินเนาะ เริ่มออกดอก เดี๋ยวเขาร่วงมาเขาก็ขึ้นมาอีกนั่นแหละเนี่ย นู่นเห็นไหม <laughs> สวยมากเลยกินแค่แก้ขัดได้นะเพื่อนๆนะดูดิเมื่อวาน ยาย รดได้นิดเดียวเดี๋ยวจะมาให้ดู คือเห็นเขาบอกว่าฝนจะตกไงยายก็คือรดแค่แบบลวกๆไม่แบบว่า ไม่แรงมากนะแหมมันก็ยังเปียกอยู่นะแต่ตรงที่ไม่รดดูดิ ว่าฝนตกอะไรมาแห้งแล้งมากเลย ต้นหอม เรดิต โอ้เดี๋ยวจะไปถ่ายเรดิตไอ้ที่ร่องหน่อไม้ให้ดูเมื่อวานตัดหน่อไม้ฝรั่งไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู เรดิตอันดับแรกโอ้ยนี่สลัดก็จะได้กินแล้วนี่เด็ดไปกินได้แล้วนี่ เห็นไหมเด็ดใบมันไปกินได้แล้วนี่ อันนี้ยายเอาเม็ดมาโรยๆไว้ก็ขึ้นเพียบเลยนี่ นี่ มีคนบอกว่าไม่ปลูกจริงๆยายก็ปลูกเป็นแถวนั่นแหละพวกนั้นเห็นไหมทุกอย่างเป็นแถวแหละแต่ทีนี้คือของมันมีในสวนบางทีมันขึ้นเองนะเหมือนพวก เขาเรียกว่าอะไรนะผักชีลาวอะไรอย่างเงี้ยมันแก่มันมีเม็ดมันขึ้นเองบางทีเราถอนหญ้าไปเราเห็นเราก็เสียดายเหมือนดอกไม้อะไรเงี้ยแหละเสียดายเราก็เลย ต้องเอาไว้ทีนี้มันก็เลยทำความสะอาดยาก เห็นไหมนี่ผักชีลาวนี่ ขึ้นแล้วถ้าเราเอาไว้ก็ได้กินนี่ขึ้น กระเทียมโอ้ย ถามว่าทำไมไม่รอรดตอนเย็น ยายไม่รู้ว่าตอนเย็นฉีดวัคซีนมามันจะ มีผลกระทบอะไรหรือเปล่าแล้วอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะดูมันมาร้อนพรวดพราดพรืบเลย ยายก็เลยบอก มารดน้ำไว้ตอนนี้ดีกว่ารดเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวเนาะ นี่เมื่อวานได้รดร่องนี้นี่ยังเปียกๆอยู่นิดนึง ข้างล่างมันก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆมันแห้งข้างบนสตรอเบอรี่ก็เริ่มออกดอกเยอะแล้วนะเห็นไหม เริ่มออกดอกแต่เขาออกตามมาเรื่อยๆแหละสตรอเบอรี่เนาะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เริ่มมาเยอะแล้ว นี่จะมาปลูกแถวนี้แหละพริก ขุดหลุม มันจะได้ร่มของพวกผักพวกอะไรมั่งเพราะเดี๋ยวก็จะถอนพวกเขาทิ้งพวกนี้เดี๋ยวผักอื่นๆนี่ไงดอกคาโลนะโอ้ยเพื่อนๆ เฮ้ยยายดูนาฬิกาผิดแล้วเป่งๆนั่นมันเที่ยงแล้วนี่นะ นี่ ที่ยายถ่ายให้ดูในถนนน่ะในทุ่งน่ะคาโนล่า <laughs> ยายตกใจอะไรเมื่อกี้ นี่ ดู มันเร็วมากอากาศร้อนตัดไปเมื่อวานนะไม่ได้โกหกนะเพื่อนๆพาตัดเมื่อวานนะดู อุ้ย <laughs> เดี๋ยวได้ไปเอามีดมาตัดต้องรีบไม่ตัดเดี๋ยวมันจะแก่โอ้ยไม่ได้โทรยังไม่ได้โทรไปบอก อันเก่ายังแช่อยู่ในตู้เย็นเลยมันยังไม่มีเวลาได้ ทำอะไรเลยเนาะ ว่าจะโทรไปหา เพื่อนในหมู่บ้านก็ยังไม่ได้โทรเลย เพราะว่ารู้อยู่ว่าเขากินวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ วันธรรมดานี่ เดี๋ยวมาให้ดู เดี๋ยวมาดูเรดิตกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ยดินแข็งแท้เพื่อนมันจะมีหัวไหมอ่ะ อันนี้น่าจะเรดิตไทยนะเอาเมล็ดมาจากไทยมีหัวอยู่ มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยววันไหนวันไหลยายจะมาแงะแงะให้ดู เนาะนี่ไงนี่ไงอันนี้เรดิตเรา นี่ นี่ เห็นไหมอ่ะเพื่อนๆ เห็นปะนี่ จะได้กินแล้วนี่ เรดิตที่ FC ให้ยายมาจากเมืองไทยเมล็ดมันนะ หัวใหญ่ๆเนาะต้นมันก็จะใหญ่ เนี่ยบางเนี่ยปลูกในนี้ก็เลยได้ ในนี้เราไม่พรวนดินก็จะได้เอาไว้แบบบางอันก็เอาไว้แบบเมล็ดพันธุ์มันเนาะ มาเดี๋ยวจะไป หาอะไรมาตัดหน่อไม้ฝรั่งอีกแล้วเพื่อนๆดูดิ ต้องรีบตัด ตัดทุกวันถ้าอากาศ <laughs> ร้อนๆแบบนี้ <laughs> เอาไปรดน้ำผักก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไว้ได้ถ่ายคลิปหรือเปล่าแสงก็สะท้อนนายยายขอตัด นี่ก็เริ่มแก่แล้วนี่ ได้ถอนทิ้งไง ทำใจ <laughs> ทำใจถอนทิ้ง เสร็จแล้วเพื่อนๆรดไม่เยอะหรอกรดแค่ พอเปียกๆเพราะว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้3 วันฝนจะตกแต่ตกเยอะแค่ไหนไม่รู้นะคะ ไปมาเดี๋ยวขอตัด หน่อไม้ฝรั่งกัน <laughs> เอ้ยเพื่อนๆเอ้ยสนุกละบัดนี้งานเข้าละบัดนี้สนุก ไม่มีคนซื้อกินไม่ทันนะเนี่ย มีคนบอกว่าให้ยายขายอีกไอ้ขุดไอ้ปลูกอีก ถ้ามีคนซื้อก็ ดีอยู่ถ้าไม่มีคนซื้อทำไงล่ะ อันนี้ที่มันเหี่ยวที่มันไอ้นั่นตัดทิ้งมันไม่โต เนี่ยอันนี้จะตัดกับกระเทิน เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พรวดพลาดพรืบอีกแหละ นี่ไงเรดิต เพื่อนเห็นไหม โอ้หัก โอ้ย จะตัดให้ขาดเลยก็ดูดิ เนาะ เนี่ยอย่างนี้ตัดขาดเลยได้นี่ มันไม่มีคู่ไม่มีเคียงข้าง เนี่ยอย่างนี้เนี่ยดูดิ ต้องคอยระวัง เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย นี่ นี่ตัดทิ้ง เรดิต เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว โอ้ตรงนี้เพียบเลยขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ โอ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง โอ้ยเจ้ามาโอ้ย เขมรออก <laughs> เขมรออก อันนี้ล่ะ ตัด ไม่รู้เห็นหรือเปล่าได้ยายตัดตั้งกล้องลังไว้ นี่นะคะแค่ร่องเดียวนะคะเพื่อนๆนี่ ยายไม่ตัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ตัดอีกแล้วนู่นนะ เนาะ ดูดินี่ พรุ่งนี้ก็ตัดอีกตัดทุกวันทีนี้ตัดทุกวัน <laughs> เดี๋ยวหาตลาดส่งออกแล้วทีนี้ เนี่ยแถวนู้นเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยมีปีที่แล้วหนูกิน เกือบหมดนี่ นู่นดักหนูได้อีกตัวหนึ่ง นอนเอกเล็กอยู่นั่น พวกนี้ยังไม่ตัด <laughs> เอาไว้ตัดพรุ่งนี้ <laughs> เห็นไหมยายตัดเมื่อวานเนี่ย พวกเนี้ย พวกนี้ที่ยายไม่ตัด ที่ยายบอกว่าเอาไว้ตัดพรุ่งนี้ ดูดิ <laughs> พวกที่ยายเหลือไว้ยายไม่ตัดเมื่อวานเนาะ เนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวก็มาตัดอีก ว้าย รวย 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 นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> แค่มารดน้ำผัก แค่มารดน้ำผักนะคะ นี่ดู ได้หน่อไม้ฝรั่งไปเป็นกิโลเลย <laughs> ไปเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาตัดหน่อไม้เนี่ย <laughs> มารดน้ำผัก <laughs> ดู มารดน้ำผักเพื่อนๆ ดู ขนาดมารดน้ำผักนะเนี่ย ขนาดไม่ได้ตั้งใจมาตัดนะเนี่ย 1 กิโลได้นะ เมื่อวานได้กิโลกว่าเนาะ ตัดคือตัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อวานนะ <laughs> เนาะ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ คลิปยาวแค่ไหนแล้วยายก็ไม่รู้เนาะ แค่บอกว่ามารดน้ำผัก โอ้ย เดี๋ยวไปกินข้าว ไปอาบน้ำเตรียมตัวเนาะ เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนเนาะ ไป แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ